คุณฟ้ากัสซัน หญิงเก่งสู้เพื่อให้ พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารสนามกอล์ฟในเครือกัสซัน3สนาม เชิญชวนนักกอล์ฟไปออกรอบ ท่ามกลางธรรมชาติ อากาศที่บริสุทธิ์ดุจสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ต้องไปที่สนามกอล์ฟกัสซันขุนตาลแอนด์รีสอร์ทอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศดีมาก จัดโปรโมชั่นตลอดเดือนพฤศจิกายน แสนถูก โดนใจนักออกรอบที่กัสซันขุนตาล November 2022 Promotion ออกรอบตีกอล์ฟทุกวันจำนวน 18 หลุม ตั้งแต่วันที่ 1-30 พฤศจิกายน 2565 วันจันทร์ถึงศุกร์ราคา 1,000 บาทต่อท่าน ราคารวมกินฟรี บวกแคดดี้ บวกรถกอล์ฟ วันเสาร์ถึงอาทิตย์ ราคา 1,200 บาทต่อท่าน ราคารวมกรีนฟรี บวกแคดดี้ บวกรถกอล์ฟ ติดต่อสอบถามออกรอบได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 053 507 006 กรีนฟรี 081 950 4871 ฝ่ายขาย 081 660 4334
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูป รถไฟ ข้ามสะพานขาวค่ะ นะคะจะส่งกัน ถ่ายไปรอบๆเลย งามมาก ถ่ายไปรอบๆถ่าย ถ่ายรอบๆเลยไปเลยไปเลยถ่ายรอบๆเขาเลยนะคะ
อันนี้ double bogey อันนี้ double bogey หลายโบกี้เลย
วันนี้มีด้วยเหรอ4 โมงอ่ะ ยังไม่6 โมงมี bye bye พอแล้วหนู